มันสูง ที่กูขุดได้ มัน
แกนว่าหัวปีละหลอกบ่ บ่ได้ดอก
ดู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  ปลาเร็วๆอ่ะ มันปุ๊บเลย
บ่ถึงดอกเฒ่าบ่ถึงดอกมันอยู่ มันอยู่เลิกอยู่
แม่โคมาตกดีเนาะ
อืม อ่าคือมีเสียงเขียดซั่นดอกว่า จะว่าบ่ <laughs> บ่แม่นยามฝนเด้
หรือว่ามันเตือน มันเตือนภัย
เตือนภัยว่าฝนจะตกบ่ลูก
ใช่ ไม่อะไรอ่ะควรควร
อืมก็ว่าเหมือนกันแหละ